นะท่านได้กล่าวอย่างนี้ครับ มันอัซบะตัลอัศาบิอะลิลละผู้ใดที่ทำการยืนยันซิฟัตนิ้วของอัลลอฮ์ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยลักษณะของเราเป็นเรื่องที่เราต้องมอบหมายกับอัลลอฮ์ตะอาลา ฟะกัยฟะยันฟีอันฮุลญะดาวัลอัศาบิอุจุซอันมินัลญะดี จะปฏิเสธพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ได้ยังไง ในเมื่อบรรดานิ้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระหัตถ์ แสดงว่าซิฟัตของอัลลอฮ์เป็นส่วนหนึ่ง ปัญหามันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้น นะเพราะว่าทำการอธิบาย ซิฟัตของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยแบบตัจซีมอัลลอฮ์เป็นรูปร่าง แต่ในขณะเดียวกันนี่นะครับท่านอิหม่าม อัตตบรี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาซึ่งปะสลัฟเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ทำการ ตะวีล ทำการตีความ ซิฟัตอัลญะดูเหมือนกัน นะครับท่านอัตตบรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาที่ปะสลัฟ ท่านได้กล่าวเอาไว้ใน หนังสือตัฟซีรของท่านเนี่ยนะครับ ในอายะห์ที่ว่ายะดุลลอฮิฟาวกะอัยดี ท่านได้บอกว่าวัจฮัน ยะดุลลอฮ์ ยะดุลลอฮ์ ถ้าเกิดว่าแปลในหนังสืออันต่างแปลไทยแดงเขาจะแปลว่า พระหัตถ์ ค่อยว่ากันค่อยว่า มีสองหนทางด้วยกันในการตะวีล หนึ่งยะดุลลอฮ์ฟาวกะอัยดีฮิมไว้อะ ยะดุลลอฮ์เนี่ยอยู่เหนือมือของพวกเขาเหล่านั้นในขณะทำการให้สัตยาบัน คือท่านอัตตบรีเนี่ยทำการกล่าวศัพท์ตรงตัวเลยยะดุลลอฮ์ก็ยะดุลโดยมอบหมายความหมายไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำการเจาะจง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านอัตตบรีได้บอกว่าปาสลัฟเองเนี่ย ก็ได้ทำการตะวิลทำการตีความเหมือนกัน ท่านบอกว่าวัลอาครุและอีกการตีความหนึ่งการอธิบายหนึ่งก็คือกุวะตุลลอฮ์ฟาวกะกุวะติฮิพลังของอัลลอฮ์ พลังของอัลลอฮ์เนี่ยอยู่เหนือพลังของพวกเขาฟีนุสรติรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการช่วยเหลือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัมนะฮะ ปาสลัฟเนี่ยจะทำการมอบหมายความหมายหรือทำการตีความตะวีล โดยที่ไม่อธิบายว่าพระหัตถ์คือส่วนหนึ่งเป็นยุสอน เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วนิ้วเป็นส่วนหนึ่งของ มันเป็นปัญหานะครับ อุลามะซะลัฟเนี่ยไม่ได้มีลักษณะไม่มีการอธิบายอย่างนี้เลย ซึ่งไม่ใช่อยู่ในทางของซุนนะห์อย่างแน่นอนนะครับก็มีสลัฟท่านไหนบอกว่ามือของอัลลอฮ์หน้าของอัลลอฮ์เป็นส่วนของเราของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮัลลอฮ์ นะฮะไม่ใช่เป็นอย่างนั้น นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมได้อ่านหนังสือของท่าน ของท่าน ท่าน อิบนุอุซัยมีน ท่านอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือชัรอัลอากีดะห์อัลมุสลิมซึ่งผมถ่ายมาผม ไม่ไหวนะที่อ่านหนังสือมาเยอะเนี่ย ผมถ่ายต้นฉบับมา ซึ่งท่านยืนยันถึงการเป็นรูปร่างของอัลลอฮฺตะอาลา แบบอนุญาตให้เป็นรูปร่างได้ที่จะเป็นนะนะไม่มีการปฏิเสธ นะครับไม่มีการปฏิเสธ ท่านได้บอกเอาไว้ในหน้าที่สี่ร้อยห้าสิบแปดนะฮะ หน้าสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านได้บอกว่า วะรัดดุอะลัยฮิ ทำการโต้ตอบผู้ที่ปฏิเสธการเห็นของอัลลอฮฺผู้ตรัสรู้มุอ์ตะซิละห์ อันนะฮูอินกานะยัลซะมุมิรุยะติลลาฮ์อัยยะกุนะจิสมันถ้าหากว่า จำเป็นในการเห็นอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ต้องเป็นรูปร่าง ฟัลยะกุน ซาลิกะ ก็จงเป็นรูปร่างเถิด ท่านอุซัยมีนได้บอกเอาไว้นะฟัลยะกุนซาลิกไอ้ซาลิกันจิส จงเป็นรูปร่างเถิด ปัญหามันเกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดขึ้นแต่ในยุคสมัยซาลฟุสซอเลห์แล้ว และก็มาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่ามีปราชญ์บางกลุ่มได้ทำการอธิบายซิฟาตของอัลลอฮฺตะอาลาที่อยู่นอกลู่นอกทางทำการตัชบีฮ์ตัจซีม พรรณนาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่าง อัลลอฮฺมีส่วน นะ มือเป็นส่วนของนิ้วนิ้วส่วนของมือหน้าเป็นส่วนของตา ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มียืนยันไว้ในตำรานะฮะผมไม่ได้ทำการกล่าวอ้างกล่าวหาทั้งสิ้น ซึ่งการยืนยันซิฟาตของอัลลอฮฺตะอาลาแบบนี้ เป็นการยืนยัน แนวทางที่ไม่ถูกต้องในประเด็นนี้นะครับผมไม่ได้หุกกลมแนวทาง ผมพูดเป็นประเด็น ประเด็นที่ไม่ถูกต้อง นะและก็มีสลัฟ ท่านใดที่ได้บอกเอาไว้อัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างซิฟาตของอัลลอฮฺตะอาลาเป็นส่วนเป็นอัจซะ นะฮะตามที่อุลามะวะฮาบียะห์ได้ทำการพรรณนาเอาไว้ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ นะฮะอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของซิฟัตนูซูล ซิฟัตนูซูลเนี่ย คือการลงเนี่ย ก็มีหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว นะ ได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ยันซิลุร็อบบุนาจะลงมา ในตอน เศษหนึ่งส่วนสามที่เหลือของคืนคือช่วงตีสองขึ้นไป คือวันลงเนี่ยนะครับบรรดาปราชญ์ซะลฟุสซอเลห์เนี่ยจะทำการตัดปัญหาเลย ว่าลงตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่าเป็นการลงแบบมัคลุกมีการเคลื่อนไหวลงมานี่ไม่มี อิหม่ามอะห์มัดนี่ทำการปฏิเสธเรื่องนี้เลย ถ้าจะทำการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย นะทำการมอบหมายเลย แล้วก็แนวทางของ เอ่ออาลีซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยจะมีอยู่สองแนวทางหนึ่งมอบหมายสอง ทำการตีความว่าเราะห์มัตลงมาอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะ ซึ่งปรัชญ์มัซฮับมาลิกียะห์เนี่ย ทำการตีความเราะห์มัตลงมาบัญชาของอัลลอฮฺตะอาลาลงมาแต่แนวทางของ ซะลฟุสซอเลห์ แนวทางนี้เนี่ยเป็นแนวทางที่ดีกว่าคือมอบหมายงานอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย มี ซิฟัตลงแต่ว่าไม่ใช่ลงมาเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวไม่ไม่ไม่มี นะฮะถือว่าไม่มี นะเราปฏิเสธไปเลยแต่ ดูนะฮะ มัซฮับของอุลามะฮัมบาลีเนี่ยเอ้มัซฮับของอุลามะวะฮาบียะห์เนี่ยเขาได้อธิบายการลงมาโดยที่ไม่ใช่แนวทางของซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ประเด็นนี้นะฮะประเด็นนี้นะ เช่นท่าน อิบนุท่านอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้บอกว่านูซูลุฮุตะอาลาฮะกีกีการลงของอัลเลาะห์ตะอาลาลงแบบ จริง จริงนี่คือการลงแบบโดยที่ไม่อ้อมๆคือลงแบบจริง ตามความหมายฮะกีกัตคำแท้ในหลักของภาษาอาหรับ นะฮะลงแบบจริงเลย จริงยังไงล่ะท่านอิบนุอุซัยมีนไม่ได้บอกเอาไว้แต่ท่านมูฮัมหมัดคอลิลฮารอสซึ่งอุลามะวะฮาบีเองเนี่ยนะครับได้ทำการอธิบายเผยออกมาว่าการลงของอัลเลาะห์ตะอาลานี่ก็คือ ฟะอินนะฮูอินติกอลุนมินอุลูวินอิลาซุฟน มันเป็นการเคลื่อนย้าย ของอัลเลาะห์ตะอาลาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะฮะท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือกิตาบุตตอฮีดอิษบาตซิฟาติร็อบ ซึ่งท่านอธิบายเอาไว้ นะฮะผมมีต้นฉบับนะฮะว่าการลงของอัลเลาะห์ตะอาลาลงแบบเคลื่อนย้าย อุลามะซะลัฟท่านไหนครับที่ได้อธิบายอย่างนี้ มีปัญหามันได้เกิดขึ้น นะฮะเกิดขึ้นในปัจจุบัน และในหนังสือมะอาริฟอัลกุบูลของท่านฮาฟิซอิบนุอะห์มัดอัลฮากิมีนะฮะท่านได้กล่าวตรงนี้เอาไว้เหมือนกันว่าการลงของอัลเลาะห์ตะอาลาคือการที่ได้ลงอัลเลาะห์ตะอาลาลงมาสู่ฟากฟ้าดุนยาและทุกฟากฟ้าจะมีเก้าอี้ นะมีเก้าอี้ ถ้าลงมาดุนยาเนี่ยแต่ละชั้นจะมีเก้าอี้อยู่พอลงมาถึงฟากฟ้าดุนยาฟ้าท่านต่ำที่สุดเนี่ยนะครับ วะมัดดะซาอีอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทำการ ยื่น แขนของท่านทั้งสอง ซึ่งไม่มีซอฮีฮ์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยนี่มีฮะมีระบุเอาไว้ นะฮะหน้าที่สองร้อยเก้าสิบห้าตรวจสอบได้ครับเดี๋ยวตรวจสอบได้ผมบอกไม่ซอฮีฮ์ ไม่มีหลักการที่ซอฮีฮ์จากรอซูลุลลอฮ์เลย แต่ในหลักการของท่านมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลนี่นะครับขออีกนิดนะครับ ท่าน มัซฮับของอะห์มัดบินฮัมบัลเนี่ยปัฮัมบาลีได้บอก บอกว่า ท่านอะห์มัดบินฮัมบัลได้บอกว่ากอลัตตะมีมีฟียะตันอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามตะมีมีได้ทำการกล่าวในการอิอติกอดของอิหม่ามอะห์มัดฟีฮะดีษนุซูลในหะดีษนุซูลเนี่ยคือลายะญูซุอะลัยฮิอินติกอลวะลัลฮุลูลฟิลอัมกินะไม่มีการเคลื่อนย้ายไม่อนุญาตให้ทำการเคลื่อนย้าย นี่คือแนวทางของอิหม่ามอะห์มัด นะฮะแต่แนวทางของอิหม่ามวะฮาบียะห์ปัจจุบันมีการเคลื่อนย้าย ซึ่งการอธิบายอย่างนี้เนี่ยเป็นการอธิบายที่บิดอะห์ นะฮะเป็นการอธิบายที่บิดอะห์ซึ่ง เดี๋ยวทีเดียวนะฮะซึ่งท่านอิหม่ามอิบนุรอญับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเองเนี่ยนะครับท่านก็ได้กล่าวไว้ในหนังสือฟัตุลบารีของท่าน ท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับ ซึ่งผมถ่ายเอกสารมานะ ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่าการที่ อธิบาย ซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาเพิ่มเติมเนี่ย เป็นการอธิบายที่บิดอะห์ นะฮะเป็นการอธิบายที่บิดอะห์ คือไม่สอดคล้องตามหลักอะกีดะห์ของอาลีซุนนะห์วัลญะมาอะห์ นะครับครับผม أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.